باسمك اللهم ندعو في غدو ورواح، لك منا كل حمد في مساء وصباح. هب لنا منك رشدا واهدنا سبل الصلاح، إنا تقوى الله نور وطريق للفلاح.
باسمك اللهم ندعو في غدو ورواح، لك منا كل حمد في مساء وصباح. هب لنا منك رشدا واهدنا سبل الصلاح، إنا تقوى الله نور وطريق للفلاح. باسمك اللهم ندعو في غدو ورواح، لك منا كل حمد في مساء وصباح. هب لنا منك رشدا واهدنا سبل الصلاح، إنا تقوى الله نور وطريق.
ณโรงเรียนสอนศาสนาแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเยาวชนจำนวนมากที่มีโอกาสได้เล่าเรียนอัลกุรอาน
Dengan namamu
ได้เรียนรู้ในหลักคำสอนของ islam ด้วยกับความเสียสละ ของโต๊ะครูคนหนึ่ง
minta pada waktu pagi dan
และผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชน ที่คอยให้การสนับสนุนทางด้านการศึกษา ทางด้านศาสนาเพื่อ islam จะได้เกรียงไกร
Kurniakan
เยาวชนจะได้ไม่หลงระเริงไปกับอบายมุขต่างๆ ที่จะมารุมเร้าทำให้ห่างไกลจากหลักคำสอนของศาสนา
jalan kebaikan.
islam
Sesungguhnya ketakwaan kepada Allah Cahaya dan jalan kejayaan.
استعداد قيام فسلموا อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ เมื่อวานกลับไปทบทวนบทเรียนกันมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย นี่ครูรู้สึกดีใจที่เห็นพวกเรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้เหลือเกิน ครูเนี่ยอยากให้พวกเราตั้งใจเรียนศาสนากันนะ เรื่องศาสนามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ใครมีอะไรสงสัยบ้าง จะถามครูไหมใครมีอะไรสงสัยจะถามอ้าวพวกเราเงียบฟังใครมีอะไรจะถามเชิญครับ
ครูครับครูครับ ที่พวกเราเรียนศาสนากันไปอ่ะพวกเราจะได้อะไรครับ แล้วเมื่อเราเรียนจบไปแล้วอ่ะพวกเราจะไปประกอบอาชีพอะไรทำมาหากินอะไรจะเอาอะไรเลี้ยงครอบครัวครับเงินเดือนก็น้อย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะพวกเราตบปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย งั้นครูก็ขอตอบเลยละกันนะไอการที่พวกเราเรียนรู้เรื่องศาสนานั้นน่ะมันจะทำให้เราแยกถูกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีและอีกอย่างเราก็จะได้อยู่ในกรอบของศาสนาด้วยไม่เฉพาะตัวเราเท่านั้นพ่อแม่ของเราก็เหมือนกันท่านจะได้รับความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อพ่อแม่เราตายนี่เธอเราก็สามารถทำอะไรให้พ่อแม่ในเรื่องราวของศาสนาด้วย และที่ฮัสซันถามเมื่อตะกี้นี้เนี่ยว่าเราจะทำอะไรกินน่ะนับว่าเป็นคำถามที่ครูเจอมาเยอะแยะและคนถามกันมากเลยทีเดียวนี่ครูขอตอบอย่างนี้ละกันนะสำหรับคนที่อยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะพระองค์จะให้การทำมาหากินของเขานะมีบารักัตมีริสกีที่ดีและพระองค์ก็จะตอบแทนคุณงามความดีให้กับเขาทั้งในโลกนี้และโลกหน้าด้วย
ครูคะแล้วทำไมม่ากับป๋าของหนูอะค่ะอยู่บ้านเขาไม่เห็นทำละหมาดเลยล่ะคะ
ซอลิฮะ เธอต้องบอกกับม่ากับป๋าเธอนะเธอต้องเตือนเขานะเธอเป็นลูกของเขาเนี่ยเธอจะต้องเตือนเขาได้และเราก็สามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถขอดุอาจากอัลลอฮ์เพื่อให้พระองค์ให้ทางนำกับม่าและป๋าของเราได้นะถ้าพ่อแม่ของเราอยู่ในนรกเนี่ยแล้วเราจะทนดูท่านไปอย่างนั้นเหรอ
แต่ครูครับทำไมพ่อแม่ของผมยังไม่อยากให้ผมเรียนศาสนาเลย แถมยังไม่ละหมาดอีก ไม่เคยสนใจผมเลย ไม่เคยถามว่าอ่านหนังสือแค่อ่านได้ไหม พอจะถามว่าจบแล้วจะไปเรียนที่ไหน มหาลัยดีๆที่ไหน ที่ทำงานดีๆได้เงินเยอะๆ ผมไม่อยากเรียนแล้วเนี่ยศาสนา
นี่เธอ อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นเลยนะ ถึงแม้พ่อแม่ของเธอจะไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นอะไร เธออย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจ อย่าได้น้อยใจหรือเสียใจไปอย่างเด็ดขาดเลยแหละ เธอจะยังมีครูที่คอยสนับสนุนให้เธอได้เรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนา อ่านกุรอานได้ ละหมาดก็ได้ และยังมีผู้ใหญ่ที่เขาคอยสนับสนุนให้พวกเราได้เรียนรู้ศาสนาอีกตั้งมากมาย เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้ได้ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านพวกเรามาช่วยกันร่วมกันละหมาดก่อนเร็วๆเอาเก็บหนังสือได้แล้วฮาซานได้เวลาละหมาดแล้วอาจารย์ได้เลยลูก
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
ณ สถานีตำรวจนครบาล ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเตรียมการเพื่อปราบปรามแหล่งมั่วสุมของเยาวชนครั้งยิ่งใหญ่ ท่านผู้บัญชาการจึงสั่งการให้ตำรวจทุกนายมารวมตัวกันเพื่อที่จะแถลงถึงนโยบายการปราบปรามอย่างเข้มงวด
แถวหยุด 1 2หยุดแถวตรง หยุดแถว แถว แถว ตรง ไปหัน 1 2กลับหลังหัน ขวาหัน ขวาหัน หมดแถวตรง ทำความเคารพ แถวตรง ทำระเบียบพัก
สวัสดีทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะแจ้งให้พวกท่านทราบว่า เนื่องจากชุมชนของเราในตอนนี้ กำลังประสบปัญหาหลายอย่าง ที่เป็นบ่อนทำลายเยาวชน ทั้งยาเสพติด การพนัน ผมอยากให้พวกเราทุกคนช่วยกันสอดส่องดูแลให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น
รับทราบผมเองมีเรื่องจะแจ้งให้พวกเราทราบอยู่เหมือนกัน ในตอนนี้เป็นช่วงของฟุตบอลโลก ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษแต่ไม่ใช่ฟุตบอลหรอกนะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการพนัน ก็พนันบอลไงล่ะครับตามร้านเกมก็ดีร้านชากาแฟก็ดี มักจะเปิดโต๊ะการพนันบอลให้พวกเราไปเล่นกันผมรู้สึกเป็นห่วงมากเลยครับ
ดีมากทางพวกเราก็แบ่งสายคอยสอดส่องดูแลให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น ทำงานหนักหน่อยนะพวกเรา
ครับผม หมดแถวตรง ทำความเคารพ
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
ฮัสซันฮัสซันเอ้ย ได้เวลาละหมาดแล้วลูกไปอาบน้ำละหมาดไป
ครับครับยอไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
ฮัสซัน ลูกอ่านกุรอานถึงไหนแล้วลองอ่านให้ย่อฟังหน่อยสิลูก
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
มาขอตั้งหน่อยสิ
จะเอาตังไปทำอะไรเนี่ยฮะนี่มันก็จะมืดอยู่แล้วนะ ก็เล่นเข้าไปสิเกมน่ะเห็นเล่นได้ทั้งวันนี่ก็ต้มเกมให้กินซะหรอกเดี๋ยวก็ไม่ต้องกินมาแล้วข้าวน่ะ เรื่องมากนะทั้งวัน
บ่นอีกแล้วมันรู้จังเลยขอตังค์แค่นี้ทำเป็นบ่นจะให้ไหมเนี่ย
แล้ววันๆน่ะวันๆเธอทำอะไรมั่งสิงหาเคยไม่ไปหยิบอ่าน
บ่นจัง
นี่ใกล้จะสอบเอนทานแล้วนะลูกจะเข้ามหาวิทยาลัยอยู่ลงมาล่อแล้วเดี๋ยวก็ทำข้อสอบไม่ได้หรอกเล่นทั้งเกมทั้งวันดูเข้าไปสิทวีนดูเข้าไป
บ่นอยู่ได้น่ารำคาญจริงไม่อ่านหน้าหนังสือดูหนังดีกว่า
ในขณะที่ฮาซันและเพื่อนๆกำลังเดินทางไปโรงเรียนเหมือนปกติทุกวัน ในที่สุด เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับพวกเขา เมื่อมีกลุ่มนักเรียนที่เป็นเพื่อนของเขาก็คือกลุ่มของอัสรี ได้หันเหตัวเองออกจากการไปโรงเรียนเหมือนเดิม และพากันไปเที่ยวในสถานบันเทิง
อัสรี อัสรีอิมรอน นี่นายจะไปไหนกันน่ะ โรงเรียนอยู่ทางนี้นะ
โอ
ทางนั้นน่ะมัน้ร้านเกม
โอ้ฉันรู้แล้วนะ หนังสือเรียนทุกวันแหละโคตรเบื่อเลยเที่ยวเลยนานๆทีนึงช่างเถอะเดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้โรงเรียนน่ะไม่เป็นไรหรอก
นั่นน่ะดิ ว่าแต่พวกนายอ่ะอย่าเป็นเด็กดีให้มากนัก ถ้าไม่บอกครูอ่ะนายโดน
ทำไมนายรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่นายทำไปมันไม่ถูกต้องนะ และอีกอย่างอ่ะวันนี้ครูก็มีบทเรียนสำคัญสำคัญจะมาสอนด้วย อาทิตย์หน้าก็สอบละแล้วพวกนายจะไปทะเลที่ไหนที่ไหนอีก
ใช่ใช่ใช่
ณโรงเรียน ซึ่งบรรยากาศแห่งการเรียนการศึกษาที่ค่อนข้างจะซบเซา พอมีกลุ่มนักเรียนที่มัวแต่ไปมั่วสุมกันและไม่สนใจมาเรียน จึงทำให้โต๊ะครู ผู้ที่มีความหวังที่จะให้เยาวชนนั้นมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ทำให้เขานั้นมีความรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
อิสยาดัตกิยามฟะซัลลิมู อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฮัสซัน มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยฮะวันนี้เพื่อนๆหายหน้าหายตาไปไหนกันหมด
ครูครับ คือว่า
ว่ายังไงล่ะฮัสซันเพื่อนๆเราไปไหนกันหมดว่ามาให้ครูฟังซิ
ผมเห็นอัสรีกับอิมรอน เขา
ว่ามาเลยว่ามาสิ
ไปเที่ยวกันนะครับ แต่พวกผมห้ามเขาแล้วนะครับเขาก็ไม่ยอมเชื่อ ผมชวนให้เขามาเรียนด้วยกันเพราะวันนี้ครูจะสอบใช่ไหมครับ พวกเขายังถามผมอีกว่าพวกผมเป็นใครเป็นนักเรียนเหมือนเขาขนาดย้อกับมะเขายังไม่ให้เขามาเรียนเลยแล้วจะไปยุ่งอะไรกับเขาด้วยเขาย้อนผมมาอย่างนี้ครับคุณครู
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงชี้นำทางให้กับพวกเขาด้วยเถิด ขอพระองค์ทรงเปิดใจให้กับอัสรีและอิมรอนและเปิดใจให้กับพ่อแม่ของเขาด้วยเถิด เอาละ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ งั้นวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วพวกเรามาร่วมกันละหมาดฮายัตกันเพื่อขอดุอาให้กับอัสรีและอิมรอนให้พวกเขาพ้นภัยจากการหลงผิดให้พระองค์ทรงเปิดใจให้กับพวกเขาและพ่อแม่ของเขาให้พ่อแม่ของเขาได้เห็นความสำคัญของเรื่องของศาสนาด้วยเถิด ฮัสซัน ฮัสซันเอ้ย
ครับครับคุณครูครับ
พรุ่งนี้ไปบอกเพื่อนๆเลยนะว่าเราจะร่วมกันเดินด้าวาตามบ้านเพื่อเผยแพร่และชักจูงให้ทุกๆคนที่หลงผิดได้หันกลับเข้าสู่หนทางที่ถูกต้องของศาสนา รวมทั้งเจ้าอัสรีและอิมรอนพ่อแม่ของเขาเลยเพื่อให้พวกเขาได้รู้ว่าศาสนาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรและการส่งลูกให้เรียนรู้ศาสนานั้นเนี่ยจะส่งผลต่อครอบครัวอย่างไรและให้พวกเขาหันกลับสู่หนทางที่เที่ยงตรงของศาสนาเราต่อไปนะฮัสซัน
ครับคุณครูครับ
Wahai Tuhan, ku tak layak ke syurgamu, namun tak pula aku sanggup ke nerakamu. Ampunkan dosaku, terimalah taubatku. Sesungguhnya Engkaulah pengampun dosa-dosa besar.
หลังจากที่โต๊ะครูได้ออกเดินดะวะห์ตามบ้าน ก็ทำให้โต๊ะครูได้รู้ว่า ในปัจจุบันนี้สังคม muslim ของเราแย่ไปทุกที เพราะมัวไปหลงระเริงอยู่กับอบายมุขต่างๆที่ชาติตะวันตกนั้นนำเข้ามาหลอกลวง เลยทำให้ห่างไกลจากคันลองของอัน islam แล้วที่เลวร้ายยิ่งไปกว่านั้น เขายังไม่ใส่ใจที่จะส่งบุตรหลานของตัวเองมาเรียนอัลกุรอาน มุ่งแต่ด้านสามัญเพื่อที่จะทำให้ลูกหลานของตัวเองนั้นได้เรียนสูงๆมีงานดีๆทำแล้วก็จะได้มีเงินเยอะๆซึ่งพวกเขามุ่งแต่ดุนยาเลยทำให้พวกเขานั้นไม่นึกถึงอาคิเราะห์วันที่จะต้องย้อนกลับไปหาอัลลอฮ์
ฮัสซัน ครูรู้สึกเป็นห่วงจริงๆเลย ยังมีอีกหลายครอบครัวที่ยังไม่ใส่ใจยังไม่สนใจและให้ความสำคัญกับเรื่องของศาสนาเลย บางครอบครัวพ่อแม่ก็ไม่มีความสนใจไม่มีเวลาพอที่จะสั่งสอนอบรมลูกๆเลย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่รู้ว่าต่อไปพวกเขาจะเป็นอย่างไรเนี่ย
ครับครู ผมเชื่อครับ ว่าสักวันหนึ่ง พวกเขาเหล่านั้น อัสรีเพื่อนของผมทั้งสองคน และอีกหลายๆคนในห้อง จะได้รับการเปิดใจ จะได้รับการฮิดายะห์ จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
ครูฟังเธออย่างนั้นแล้วเนี่ยครูก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาอีกตอกหนึ่งฉะนั้นแล้วเนี่ยเราละหมาดและขอดุอาให้กับพวกเขาเหล่านั้นกันดีกว่านะฮัสซัน
ครับคุณครูครับ มาอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับเปิดตู้บ้านหน่อยเร็วอยู่ไหมครับ
ว่าไงฮัสซันตะโกนโหวกเวกอะไรเนี่ยมีอะไรว่ามาสิ
อัสรี
ทำไมอัสรีทำไม
อัสรีครับอัสรีโดนจับอยู่โรงพักครับ
ฮะ ว่าไงนะ โดนตำรวจจับอัสรี อัสรีลูกไม่น่าเลยฮัสซัน
ครับมางั้นนะผมขอตัวไปหาโต๊ะครูก่อนนะครับ
โอ้อัสรี ได้
ครูครับครูครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ อัสรี ครับอัสรีกับอิมรอนโดนตำรวจจับครับครู
ว่ายังไงนะ ฮะ อัสรีกับอิมรอนลูกศิษย์จะโดนจับอย่างนั้นเหรอ ตายละโดนตำรวจจับที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
โรงพักครับโรงพักไทยคลอง เราไปกันดีกว่าครับ
อัสลีเกิดอะไรขึ้นลูกทำไมลูกเป็นแบบนี้ลูกแม่ไม่น่าเลย
มาช่วยหนูด้วยมาหนูไม่อยากอยู่ในนี้มา
ใครทำลูกใครทำลูกฉัน
มากลัว ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็มาจับหนูมา
นี่ โอ้โหลูกเอ้ยลูกรักของแม่ใจดีนะนี่แม่จะช่วยลูกออกมาจากสถานีตำรวจให้ได้อัสลี
มาต้องเชื่อผมนะ มาต้องเชื่อผมนะมา
นาดีมะ เธออย่าได้เสียจิตเสียใจไปเลย เธอจะต้องยอมรับในกำหนดการของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะเธอเป็นคนทำร้ายลูกชายของเธอเองนะ อัสรีเขาเปรียบเสมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์
ลูกแม่
แต่ก่อนหน้านี้มาเธอเลือกที่จะทำให้เขาเปื้อนไปด้วยสีแห่งอบายมุขต่างๆมุ่งแต่ดุนยาไม่สนใจที่จะส่งเขาเรียนศาสนา เธอทำร้ายเขาเอง เธอต้องยอมรับสภาพตรงนี้ให้ได้นะ ท่านรอซูลของเราเนี่ยได้ให้วจนะกับเราไว้มีความว่าอย่างนี้ทารกทุกคนเกิดมาอย่างบริสุทธิ์ดังพ่อแม่ของเขา จะทำให้เขา เป็นยะฮูดี นัสรอนีและมายูซี แต่ตอนนี้ เธอจงทำใจเถอะ และกลับตัวกลับใจใหม่เตาบัตต่ออัลลอฮ์และมันขอดุอาให้กับลูกชายของเธอนะ
เจ้าก็ครู ต่อไปฉันจะสนใจเรื่องศาสนา จะส่งลูกเรียนหนังสือ อาซาลี รับปากคุณมากนะลูก
ครับมาครับผมสัญญาครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนของโรงเรียน IslamSantichon ด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับอย่าเพิ่งลง ในลำดับ